พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เปิดร้านมาบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ บอกตรงๆเลยว่ามื้อนี้นาลาแห้ง ลูกค้าควักไวๆตอนแรกนึงนึกว่าสิไปถ่ายรูปนำข่อยบ่จ้า เขาบ่ได้เอิ้นมาถ่ายรูป เขาเอิ้นมาเบิ่งกระดาษเช็ดสู่อยู่ในต้มแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่จนมีฮอดกระดาษเช็ดชู่มันเป็นไปมาจังใดข่อยก็บ่ฮู้บ่ได้โทษผู้ใดตัวนี้คือไม่โทษใคร แต่เราอยากรู้ความจริงเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าฮากแตกฮากแตนตอนนี้ไม่รู้ฮากเซาหรือยัง
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล เมื่อร้านอาหารอีสานชื่อดังอย่างอีสานพาสวบได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook Fanpage ขอโทษลูกค้าหลังลูกค้าเจอทิชชู่ในหม้อต้มซุปเปอร์ งานนี้เจ้าของร้านอย่างอีทชำนาญเมืองหงส์อินฟลูเอนเซอร์สายกินชื่อดังไม่นิ่งนอนใจ ออกมาชี้แจงเตรียมพร้อมหาข้อเท็จจริง
พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เปิดร้านมาบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ บอกตรงๆเลยว่ามื้อนี้นาลาแห้ง ลูกค้าควักไวๆตอนแรกนึงนึกว่าสิไปถ่ายรูปนำข่อยบ่จ้า เขาบ่ได้เอิ้นมาถ่ายรูป เขาเอิ้นมาเบิ่งกระดาษเช็ดสู่อยู่ในต้มแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่จนมีฮอดกระดาษเช็ดชู่มันเป็นไปมาจังใดข่อยก็บ่ฮู้เพราะว่าทางร้านเฮาก็ใส่ใจทุกรายละเอียดใส่ใจทั้งความสะอาดสะอ้านถ้วยจานน้ำมะกอนใส่เครื่องล้าง ต้มน้ำร้อนอย่างดี ต้มแซ่บแกงเห็ดแกงนั่นแกงนี่เฮาก็เฮ็ดหม้อต่อหม้อทุกคนพิถีพิถันในการทำงานใส่หมวกใส่หยังยันเส้นผอกเส้นผม หรือบางส่วนบางตอนมันก็อาจจะมีหลุดลงไปบ้าง อืม แต่ว่ากรณีกระดาษทิชชู่นี่บ่เคยมีจักเทื่อตั้งแต่เปิดร้านมานะครับเฮาก็บ่ได้ว่าอ่าบ่ได้โทษผู้ใดตัวนี้คือไม่โทษใคร แต่เราอยากรู้ความจริงเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าฮากแตกฮากแตนตอนนี้ไม่รู้ฮากเซาหรือยังนะครับ ไม่ได้ว่ามาล้อเล่นแต่ว่าเราก็ขอโทษลูกค้าไว้ก่อน ขออภัยไว้ก่อนนะครับ ผม คือ ทางร้านก็ไม่ได้พันธงว่าตัวเองผิด นะครับ ผม เพราะว่ามันต้องหาความจริงให้ได้เด้ ถ้าหาความจริงไม่ได้เฮาสิมีข้อหาเพราะว่าร้านอาหารอีสานพาสวบเป็นร้านอาหารชื่อดังอยู่ ดังจักหน่อยอยู่ถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้นะลูกค้าเสีย ความรู้สึกไปไปเว้าต่อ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 มันก็จะเกิดบ่ดี บอกเลยว่าตอนนี้ให้ลูกน้องเร่งหากล้องวงจรปิด แล้วก็ กดภาพย้อนหลังเบิงเหตุการณ์มันเป็นจังใดมาจังใดกระดาษทิชชู่มาแต่ไสบอกเลยว่าหูความจริงแน่นอนพร้อมกัน อืมข่อยก็สิบ่ได้มีข้อหาเพราะว่ามื้อนี้หน้าลาแห้งสิย่างไปขอโทษลูกค้ากับสิ ลูกค้ากันนาบเข่งคัก เออขอโทษได้ย่างบ่เต็มปาก เพราะว่า เพิ่นเพิ่นแบบ เสียความรู้สึกแล้วนะนะ เดี๋ยวเฮาสิมาฮู้ความจริงว่ามันเป็นไปมาจังใดอืม นั่นล่ะอู้ย วุ่นวายคักน้ำอาหารนี่กูสิเซาเฮ็ดอยู่ เนาะ
แต่ไม่นานความจริงก็ปรากฏค่ะ ล่าสุดเจ้าของร้านนำคลิปจากกล้องวงจรปิดออกมาเปิด ก็พบว่าทิชชู่ของลูกค้าติดไปกับฝาหม้อต้มซุปเปอร์ แล้วก็ลงหม้อไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ
เมื่อความจริงปรากฏนะครับผมลูกค้าเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดที่ปากตัวเอง แล้วก็มาวางตรงหน้าตัวเองเป็นก้อนสีขาวทุกคนเห็นลูกศรแดงๆไหมครับเป็นก้อนสีขาวๆข้างหน้าตัวเองก็คือกระดาษทิชชู่ที่ตัวเองเช็ดปากเช็ดขี้มูกลงมานั่นแหละครับผมหลังจากนั้นลูกค้านะครับก็ เอาฝาหม้อนะครับ เปิดหม้อมานะครับเบี้ยพนสิตักคือไดบุเอาฝาหม้อมาวางข้างหน้าเจ้าของ โดยบ่ฮู้ว่ากระดาษเช็ดชูอยู่ข้างหน้าเจ้าของแล้วมันติดไปกับฝาหม้อ มันติดไปแล้ว เห็นว่านั่นมันติดไปแล้วกับฝาหม้อมันก็ลอยองลงองลงไปในหม้อ ซุปเปอร์ตีนไก่ของเราเลยจ้า เห็นบอลอยองลงองลงไปแล้วจ้า ผมลูกค้าอาจจะไม่ได้สังเกตว่ามีกระดาษเช็ดชู่ติดไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นลูกค้าก็เลยควักไวๆให้ผมไปดูว่ามีกระดาษเช็ดชู่ในหม้อซึ่งผมก็ตกใจมาก เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราทำหม้อต่อหม้อหม้อต่อหม้อแน่นอนนะครับผมร้านเราใส่ใจทุกความสะอาดใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนพี่น้องเอ้ยขนาดจานกระดังใส่เครื่องเออลวกน้ำห้อนย่างดีนะครับผมก็ตกใจลูกค้าก็บอกว่าข้อแข็งหลาย ไม่รู้ว่ากระดาษเช็ดชู่ใช้แล้วหรือเปล่าลูกค้าบอกแข็งคอแข็งมากจะหากแตกแล้ว เสียความรู้สึกมากเลยอืมอยากจะบอกว่าลูกค้านะครับว่ากระดาษเช็ดชูใช้แล้ว เพราะว่าแฟนเจ้าน่ะใส่แล้ว กินกับกินขี้มูกกินน้ำลายผัวเจ้านั่นแหละจะบ่ต้องหากจ้า บอกเลยว่าลูกค้าซวงได้แล้วคอยกระซวงคือกัน เราไม่มีข้อละหาต่อกันแล้วนะครับ ผมแท็กลูกค้ามาดูคลิปด้วยนะครับ เราไม่ได้มีข้อข้อละหาต่อกันแล้วนะครับ ทางร้านสะอาดปลอดภัยหายห่วงแน่นอนจ้าไม่ได้สกปรกเหมือนที่คุณคิดนะครับ
อย่างไรก็ตามไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร แต่การที่เจ้าของร้านไม่นิ่งนอนใจ ห่วงใยความรู้สึกของคุณลูกค้าขนาดนี้ น่ารักมากจริงๆเลยนะคะ